สวัสดีตอนเย็นกับโกโก้ที่กูลืมแดกแล้วก็หายร้อน โชคดีไปว่าไอ้ส้วมเวรแม่งไม่แดกโกโก้กูไป
ขอยืมตังค์หน่อยเพื่อน
ไอ้หานี่ประจำเลย ยืมไปทำอะไร เอาไปตีกะหรี่หรือว่าไปซื้อขนมเก็บกุ้ง ฮะ
จะซื้อหูฟังใหม่ และอย่าหาเรื่องได้ไหม เดี๋ยวช่องเขาบินหรอก
มึงก็หาเจอแล้วนี่
มึงคิดว่าหูฟังสภาพที่ตกน้ำแล้วแต่มันจะใช้ได้เหรอ สมองมึงทำมาจากอะไร ฮะ มึงดูแต่กะลีกะลีกรอบกรอะไรทุกอย่างเนี่ย โอ้ติดยักษ์เลยมึงอะ
กูก็ไม่รู้ ไม่รู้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 อะไรเลย ไม่รู้เชี่ยอะไรเลย
งั้นขอตังค์หน่อย
กูก็ไม่มี โดนกัปตันขายตังค์หมดแล้ว
โอ้โหนี่จับตังค์หรือนักเลงวะน่ะ ไอ้แม่งเอ้ย
หัดเก็บตังค์ซะบ้างไอ้เหี้ยนี่
อ้าว เดี๋ยวกูไปขอไอทีวีก็ได้วะ ทีวีขอตังค์หน่อย
ขอไปทำเหี้ยอะไรก่อน ฮัลโหล เดี๋ยวกูจับตอกสลอก
ซื้อหูฟังใหม่
ไม่ให้ และจะไม่มีวันให้ด้วย มีแต่ตอกจะเอาไหม
ไอ้หน้าเหี้ย
กูเป็นทีวีไอ้หน้าส้นตีน
กูเป็นลำโพงไอ้สัส
ซักนิ่งชักงอตายไปซะ
ไอเวนเดี๋ยวกูไปหาเองก็ได้วะ
แต่งตัวก็ดีแต่ตังเสือกไม่มี ไปหาคนอื่นตอกดีกว่า